สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Konosuba Fantastic Days กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดกาชา part สองกับตู้ Martial Art นะครับผม ก็จะเป็นตู้ของ erika นะครับผม แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่มาด้วย ซึ่งก็จะมีตู้อีกตู้หนึ่งที่มันมาชนกัน คือเกมมันจะออกตู้มาพร้อมๆกันอย่างนี้ไม่ได้นะบางทีอ่ะ
このスバ。
เพราะมันต้องเลือกเปิดไง มันต้องเลือกเปิดกาชาเว้ย เพราะว่ามันเพชรมันไม่พอนะครับผม
このスバ。
ซึ่งตู้ตัวละครตู้ที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยเป็นตู้ของไอริส ดิน และก็ตู้เป็นอีกตัวนึงน่าจะเป็นอ่า คาซึมะดินมั้งนะครับผม แล้วก็ไอริสดินเนี่ยมันตีแรงมาก ตีหินแรงนะครับผม คาซึมะดินก็ไม่ได้แย่นะครับผม ลดเกราะป้องกันศัตรูกายภาพ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้ตัวเองนะครับผม ก็ไม่ได้แย่ แต่วันนี้เราจะมาเปิดตู้ erika ชุด Martial Art เพราะผมอยากได้เธอมากนะครับผม เธอเป็นตัวละครลมที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ ก็มีสองตู้นี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากเปิดตู้ไหนก็เปิดเปิดได้เลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลย เราจะมาเปิดตั๋วการันตีก่อนเลยดีไหม เพราะตั๋วการันตีเราต้องมาประเดิมตั๋วกันก่อนเลยดีกว่า อ่ะ มาเปิดตั๋วกันก่อนเลยนะครับผม ขอตัวดีๆ ตัวใหม่ๆที่ผมยังไม่มีนะ
冒険があなたを待っていますよ。
เมกุมินเหรอ
このスバ
เมกุมินไฟ
真打ち登場。
ไม่ไม่ได้แย่ ก็ไม่ได้แย่
私が
โอเค ถือว่าคนเหมือน
このスバ。
มันไม่ได้แย่หรอกใช้งานได้อยู่ โอเคนะครับผม มา main course ของเรากับ erika ลมนะ ผมก็หวังว่าเธอจะออกให้ผมนะครับผม แล้วก็ erika ลมมันเก่งมากมากเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่ม speed ให้ตัวเองตีเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็มีเซซิลี่ข้างตู้ด้วย ซึ่งเป็น ตัวละครลมที่ดีตัวอีกตัวนึงเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่มเกราะป้องกันเวทให้ตัวเอง ให้เพื่อนได้แล้วก็ debuff ได้ งั้น multi นี้เลย ขอเลยได้ไหม multi แรก นี่แหละนะครับท่านผู้ชม
これは
นี่แหละเกมที่รักเรานะท่านผู้ชม
素晴らしいステータスの持ち主です。
ดู นี่เกมดีแห่งปีเว้ย คือแบบ อะไรอ่ะ เปิดรอบเดียวก็ให้ เปิด multi หนึ่งก็ให้แล้วอ่ะเนี่ยเกมที่รักเรานะครับผม
回復も支援も。
ผมเลยเล่นเกมนี้อยู่ทุกวันไง เพราะว่ามันจะเล่นยังไงให้เกลือกูถามจริง แม่งไม่เกลือเว้ย
チンピラ呼ばわりは。
เกมนี้เล่นให้ตายยังไงผมก็ไม่มีวันเกลือนะครับผมแต่มันก็มีบางช่วงที่ผมเกลือ
うまいもんさ。
แต่ก็ไม่เป็นไรให้อภัยได้
最弱。
ออก
ビーアはラン。
ดัส เฮ้
このスバ。
ดัสฮอตสปริงเหรอ
男なら温泉に来たからには
เดี๋ยวนะ
やらなきゃならねえことがあんだ。
มึงมึงมาตอนไหนเนี่ย ฮอตสปริงล่าสุดเหรอ
君のパーティー。
ไม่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 ฮอตสปริงล่าสุดกูจะไม่เห็นได้แล้วว่ามึงมีมึงในตู้ด้วย
おいしい。
เดี๋ยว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 
男。
มาจากไหนวะเนี่ย แต่เป็นดัสฮอตสปริงที่ท่าลม
このスバ。
ฮะ อะไรวะเนี่ย งงไปหมดแล้ว มาจากไหนวะดัสเนี่ย ผมจำไม่ได้เลยนะครับว่าเขาอยู่ในเกมด้วย เอ้ย ไม่เป็นไร งั้น multi ต่อไปนี่แหละ ขอเลยได้ไหม erika multi แรกเปิดตีแล้วนะ multi แรกนี่ถือว่าได้ตัวใหม่แล้วนะ ดังนั้น erika ขอเถอะ โอเค มีลุ้น มีลุ้นอยู่
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โล่งอย่างนี้แต่ก็มีลุ้นนะ โอเค ไม่มี ไม่มีลุ้นนะฮะ โอเค ตั้งความหวังไปเยอะเกินไปใช่ไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
このスパ。
โอเคนะครับผมก็ส่วนตู้นี้เราก็ไม่เปิดนะครับผม ก็มันเก็บเพชรยาก ผมก็เล่นอีเวนต์ครบแล้วนะ นอกจากจะเติมเพชรอะ
おあ
มันมีแพ็คน่าเติมไหมอะ
こ、こんな感じだろうか。
ช่วงเนี้ย โอ้โหแต่ละแพ็คแพงทั้งนั้น
憲法って難しいな。
แพ็คแต่ละแพ็คแพงทั้งนั้นนะครับผม พันสาม พันสามสองร้อยเจ็ดสิบห้า อะไรวะเนี่ย โอ้โห แพงมาก ไม่มีเงินด้วยช่วงนี้ ถ้าให้ผมเติมนี่ผมลำบากแน่ครับผมบอกเลย โอ้โห ไม่นะครับผมก็น่าจะไม่ได้เปิดแล้วแหละตู้นี้นะฮะ มันอืม ไม่มีแพ็คที่น่าสนใจเลยอะ แพงมาก อืม แพงจริงๆนะ ผมคิดว่ามันแพงมากๆเลยนะครับ แต่ละแพ็คเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม งั้นก็ตู้ของไอริสกับคาซึมะดินเนี่ยก็คงต้องข้ามนะครับผม ก็ไว้เจอกันหลังตู้ตัวละครอื่นนะ ถ้าไปอยู่หลังตู้นะ แล้วก็ถ้าไปอยู่ในตู้ตั๋วการันตีด้วยก็จะดีมาก เพราะเผื่อเปิดได้นะครับผม โอเค มา อัพดัสลมก่อนเลย
控えメンバーとお別れすると、
กูจำไม่เห็นได้เลยว่ามีมึงในเกมด้วยนะดัสลม
交換所で使える冒険者メダルがもらえるわ。
อันนี้พูดจากใจจริงเลยนะว่ากูจำไม่เห็นได้แล้วว่ามีมึงด้วย
ダスト様の実力を見やがれ。
เออแปลกจริงๆนะ ผมก็เล่นอยู่ทุกวันนะ แต่ผมจำไม่เห็นได้เลยว่ามีตัวนี้ด้วย ไอ้ Hot Spring ล่าสุดผมก็ใช่เหรอวะมันมา
たまには本気出さないとな。
Hot Spring ล่าสุดเหรอ ไม่น่ามี ไม่ผมผม ผมจำได้แม่นเลยว่าผมมันผมจำได้แม่นเลยว่าไม่มีเขานะ
たまには本気出さないとな。
เขาอะไม่ได้อยู่หน้าตู้เว้ย
笑いが止まんねえ。
แสดงว่ามันอยู่หลังตู้ Hot Spring เหรอ เป็นสี่ดาวลับเหรอตัวเนี้ย
たまには本気出さないとな。
อาจจะเป็นสี่ดาวลับก็ได้นะ เอาจริงๆ แล้วผมก็แบบไม่เห็นนะ
笑いが止まんね
skill ทำอะไรได้บ้างอะ
え。
ติดพิษ เมื่อศัตรูติด debuff ตีแรงขึ้น โอ้ ก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าทำ damage เสริมจากพิษได้ เวลาตีบอสก็ตีบอสก็ติดพิษได้ก็แรงด้วย
ダスト様の実力を見やがれ。
เออเออ ก็เอา ก็ไม่ได้แย่ ถ้าตีติดพิษใส่บอสก็ถือว่าทำ damage เพิ่มได้นะครับผม
パーティー編成。
อืม ทีมแสงก็ดูดิ ดูทีมแสงผม damage เยอะมาก ทีมน้ำก็หมื่นสาม สามหมื่นหนึ่ง ทีมลมก็สองหมื่นเก้าอ่ะ เอาตัวอะไรออกดีอะ นั่นสิ ตัวอะไรออกดีวะ ทีมลมก็ฟูนะ เอาอาควาออกไหม เพราะว่าอาควาเป็น sup ซึ่ง sup มันอยู่สล็อตสุดท้ายด้วย ก็เผื่อเซโลตาย แต่ไม่เป็นไร เอาอาควาออกแหละ เพราะยังไงเซโลผมก็ยืนได้นานอยู่เหมือนกันนะ เซโล ulti ก็ buff ป้องกัน buff โจมตี เอาดัสใส่อาควาแทนอาควาก็น่าจะดีเหมือนกันนะ
助けてほしいなら見返りを用意しな。
แล้วก็ตัว support อ่า อันนี้ไงดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดับเพิ่ม attack แบบ extra
アクセルの街の流儀を教えてやるよ。
อ่ะ ส่วนดาบก็ดาบ
アクセルの街の流儀を教えてやるよ。
ดาบเพิ่ม attack อ่ะ นี่เลย สร้อย อ่า ดัสมันแพ้ แพ้น้ำ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ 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 ใส่ เอ้ย เอาใส่นี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปตีบู ไปตีต่างหูใหม่แล้วกันนะครับผม แล้วก็ เอ่อ erika สลับที่กับดัสดีไหม เพราะว่า erika มันก็เฉยๆนะสำหรับผม เพราะว่าตัวของ erika มันอีนี่ไง debuff ศัตรูทำให้ตีเบาลงแล้วก็
私にだって
ลดป้องกันเวทศัตรูลงนะครับ
魔法使いとしての意地があるんだから。
ก็เป็นทีมกับเอาไปเล่นทีมเวทลมได้ อ่ะ งั้นเอาดัสกับ erika สลับที่กันเลยแล้วกัน อย่างนี้น่าจะดูดีกว่าเยอะนะครับผมแล้วก็ถ้ามีวินตายปุ๊บดัสมาแทนที่แล้วก็มีของคริสมาเพิ่มความเร็วโจมตีป่ะ
助けてほしいなら見返りを用意しな。
盗賊って言っても
ใช่ป่ะใช่ป่ะคริสผมจะไม่ได้ว่า ulti เพิ่มความเร็วโจมตีให้เพื่อนหรือเปล่าก็อาจจะใช่นะ
スティールはた
เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ที่เพิ่มความเร็วโจมตีดิ เพิ่มลดลด speed บอสได้
控えめ。
เออ ลด speed ศัตรู ก็ทำให้เรา
アクアの宴会芸パフォーマンスはすごいな。
มีโอกาสรอดมากขึ้น อ่ะมาเปลี่ยน background กันเลยดีกว่าเอาดัส
私も覚えてみたいよ。
ดัสฮอตสปริงมา แต่อันนี้ถือว่าเป็นตัวละครลับไหม เพราะว่าผมจะไม่เห็นได้แล้วว่ามีเขาด้วยนะครับผม ก็อาจจะเป็นตัวละครลับก็ได้นะ
紅魔族たるも
จำผมจำไม่ได้ไง ผมเล่นเกมนี้ทุกวันเลยนะเว้ย
美少女のめぐみんさんとコメットち
แต่ผมไม่เห็นจำได้เลยว่ามีตัวละครนี้ในเกมอะครับผม
もっと大きな舞台。
อ่ะ ก็ถือว่าดีแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นการเปิดกาชาที่ดีนะครับผมได้ตัวละครใหม่อย่างดัสมา
今月も赤字になってしまいました。
แล้วก็เป็นตัวละครธาตุลมด้วย เพราะว่าคลิปนี้ผมเปิดหาตัวละครธาตุลมนะครับผม
ああ、空から金でも降ってこないかな。
อ่ะงั้นก็เวลาสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ